ฮัลโหลสวัสดีครับป๋าครับ เป็นไงครับ ขับแท็กซี่ชั่วโมงนี้
โอ้ยลำบาก อันตราย อันตรายมาก
อันตรายตั้งแต่คนตายเยอะ
คนตาย เริ่มเยอะขึ้นมาอีก โรงพยาบาลใหญ่ๆ หรือ ตรงไหนก็หนัก
ครับ แล้วป๋าผมขอความคิดเห็นของป๋าว่า ระหว่างพวกเราที่อยู่แบบอย่างเงี้ย แบบไม่มีอะไรกินเลย
ไม่มีอะไรกินเลย
แล้วก็รัฐบาลช่วยเหลืออะไรป๋ามั่งอ่ะผมถาม
รัฐบาลเขาก็นิ่งเฉยเฉพาะแท็กซี่พวกเรา
ครับ
ไม่รู้เรายังไง บางทีออกไปวันหนึ่งวันหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ไปหมอชิดเนี่ยกลับมาก็ไม่มีคนเลย เสียค่าก๊าซไปแล้ว50-60 บาท ใช่ไหมหาได้ค่าเช่าหาได้อยู่100 200 300 200แต่
บางวันก็ไม่ได้นะป๋าตอนนี้ผมไม่ได้นะ
บางวันก็ไม่ได้
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแท็กซี่
ฝากเป็นกำลังใจเพื่อนๆแท็กซี่ทุกคนที่หากินเช้ากินค่ำ
ครับ
ความกินนี่หากินลำบากมาก
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่17
17 เดือน
เดือน 5
เดือน 5
64
เดือน 5คือเดือน
พฤษภา
เดือนพฤษภาเนาะ
ครับ
ตอนนี้ป๋าก็ไม่ได้ออกเนาะ
ไม่ได้ออกไปประมาณเดือนกว่า
เพราะไม่ได้ออก เพราะว่าออกไปก็
ออกไปก็ มันคิดหลายอย่าง คิดมาก
ค้างค่าเช่า
ค้างค่าเช่า บางทีไม่ค้างค่าเช่า กินจะมี <laughs> ออกมาเนี่ย
นะ
ออกบ่
นี่ครับ คือผมเป็นสื่อกลางให้กับ
ผมก็อายุมากแล้ว
ผมก็เป็นสื่อกลางให้กับเพื่อนๆแท็กซี่ทุกคน
ระวังตัว ใช่ไหม
เพราะว่าเราออกไปก็มีแต่ว่าเราไปเสี่ยงเกี่ยวกับการติดโควิดเนาะ
แน่นอน
แต่ว่าเราออกไปเพราะอะไรครับเสี่ย
สวัสดีครับ
อ้าว
ผมไม่มีเงินจะกินข้าวครับ
ไม่มีจะกินข้าวด้วย
ครับ
ผมติดค่าเช่าเพื่อจะเอาเงินค่าเช่ามากินข้าว
กินข้าว
ครับ
ผมคนหนึ่งขับแท็กซี่
ครับผม
แท็กซี่ผมคนหนึ่ง
20 ปีแล้วครับ ที่ผมขับแท็กซี่อยู่ตรงนี้
20 ปี
แล้วจะให้พวกผมอยู่ยังไงอ่ะคุยไป
คุยไป
คุยไปคุยไป
จะถามผมคือผมตอบเจ้า
ไม่คุณคุยไปเลย
คุยออกคลิปไปเลย
สาธยาย
ผมก็อยู่ตรงนี้ของผม ผมก็อยู่ห้องเช่าตรงนี้ ตอนนี้เมียผมเลี้ยงผมครับ ค่าห้องค่าอะไร
อ้าว
เมียผมจ่าย
คุณยังดี
ผมจ่ายค่า
ยังมีคนเลี้ยง
โทรศัพท์
แต่ว่าถ้าคนไม่มีอ่ะ มันจะทำยังไง
อ๋อ อันนี้เลี้ยงไม่ได้ เขาเรียกว่าเกื้อกูลกัน
เกื้อกูลกัน
ช่วงโควิดนะครับ
ช่วงโควิด ครับ สงสารกันบ้าง โชเฟอร์แท็กซี่ทุกคน
ไม่รู้นะ แต่พี่คนนี้เนี่ย ผมเจอเขามาน่ะ นานแล้ว
นานแล้ว
มากแล้ว
ครับ ครับ
โอ้ย ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2554 โอ้ย
ครับ
ก่อนหน้านั้นอีก 54 น้ำท่วม
2500
ก่อนน้ำท่วมอีก
530 นี่ 30
แล้วพวก
530 31 อ่ะ ในราวนี้แหละ ลำบากมาก
อิหยัง เอ้า เจ้าออกช่องไหน
ช่องใดล่ะ
เห็นไหมครับ รถแท็กซี่จอด
ช่องบาน ยูทูบเหรอ
ครับผม รถแท็กซี่จอดบานเบอะเต็มอู่ครับ
นี่แหละ ยามมื้อแลงก็นี่ ยามมื้อเช้า
แล้วผม
ฝากไปหาคุณตู่นะครับ
ครับผม
ไม่รู้ว่าตู่ไหนนะครับ
ครับผม
เมื่อก่อนน่ะ NGV เนี่ย 8 บาท 50 ตอนนี้แบกภาระอยู่ 13 บาท
13 บาท
14 บาท
14
เมื่อก่อนมีส่วนลด ตอนนี้ไม่มีส่วนลด
ไม่มีส่วนลด
ตั้งแต่คุณตู่มาบริหารนะครับ
ครับ
เพิ่มขึ้นตลอด ส่วนลดหายไปเลยครับ แท็กซี่หายไปเลย
แล้วเราจะอยู่
เข้าประเด็นไปยัง
แล้วเราจะอยู่ได้ไง ว่า
อยู่ได้ครับ ผมอยู่ได้ อยู่ได้
แต่ค่าเช่าไม่มีจ่าย เพราะต้องกินทุกวัน
อยู่ได้ตามสถานะ
ตามสถานะ
ตามอัธยาศัยก็ไม่ได้หรอก
โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องครับ นี่เลยครับ คือว่า
อยู่ได้ตามที่เขาให้อยู่
ไอ้นี่คือพี่น้องในวงการแท็กซี่ครับ ที่เขามาระบายความรู้สึกครับ ว่าเขาสิอยู่จั่งใด เขาสิใช้ชีวิตอยู่จั่งใด ตอนนี้ครับ เงินสิกินข้าวก็บ่มี
แน่นอน
ผมกล้าท้าพิสูจน์เลยครับ พวกเฮานี่เงินสิกินก็บ่มี ผมเว้าอีหลีเลย มื้อเช้าผมไปออกรถ ผมมีตังค์ 22 บาท ผมเว้าเท่านี้ครับ รัฐบาลบอกว่าสิมาซอย รอวันศุกร์ อีกจักมื้อครับ อีก 5 มื้อวันศุกร์ พวกผมสิเอาหยังกิน พวกผมสิเอาหยังอยู่
ไม่ต้องรอวันศุกร์ เราชนะ เราชนะน่ะ
ก็เราชนะนี่เรา
จ่ายเท่าไหร่ครับ 2,000 เมื่อก่อนให้เท่าไหร่ 7,500
7,500
ครับ
เพราะรอบสามน่ะหนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิม
ให้ 2,000 เราชนะ
ครับ
มันทำอะไรได้ เราชนะเนี่ย ค่าห้องยังจ่ายไม่ได้เลย ให้มางวดที่แล้วเนี่ย ต้องไปจ่ายผ่านเราชนะ
ครับ
ใช้จ่ายอะไรก็ไม่ได้ ต้องซื้อกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
ไอ้ค่าห้องเขาจะยึดห้องน่ะ เขาจะไล่หนีอยู่แล้ว
ห้องผมเนี่ย
จ่ายไม่ได้
จ่ายไม่ได้
ต้องไปบิด ต้องไปบิด บิดเพื่ออะไรครับ บิด อันนี้เอา 1,000 1,000 คุณได้ 900
900
เออ อันนี้บิดนะ ผมไม่บิดนะ ผมไปจ่ายค่าเช่า
เออ
จ่ายเต็ม
ครับผม
จ่าย 300 400 เถ้าแก่ผมก็มีอะไร เขาเรียกอะไร มีที่ขับแท็กซี่อ่ะ เขาเรียกอะไร
เราชนะก็ใช้เป๋าถุงเงินถุงตังนะ ถุงเงินถุงตัง
ขับแท็กซี่อะ ครับ คือแท็กซี่น่ะทำกระเป๋าตังค์ได้อ่ะ
อ๋อ
เถ้าแก่ผมน่ะเป็นคนมีเงิน
ครับ
ผมก็ไปจ่ายของเขา ผมจ่าย 400 แต่ไอ้ 400 ผมไม่จ่ายเถ้าแก่ พอเนี่ยมาจ่าย มาจ่ายเสร็จปุ๊บ ผมก็เก็บเงิน 400 400 ของผมน่ะ ที่จะจ่ายค่าเช่าน่ะ
ครับ
มาจ่ายค่าห้อง
ค่าห้อง
โอ้
แทบจะไม่รอด
อันดับแรกนะ
ดูแล้วกันครับ พี่น้องก็มันเป็นเงินหมุนเวียน พี่น้อง
เนี่ย
มันเป็นเงินหมุนเวียน
ไม่มีที่อยู่เนี่ยอยู่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ อยู่ไม่ได้
ต้องมาจ่ายค่า
ค่าห้อง
ค่าเช่าบ้านก่อน เช่าห้องก่อน
อันดับสอง
พอเราจ่ายค่าห้อง
เรื่องอยู่เรื่อง
ไม่จ่ายค่ารถ
เรื่องกิน
แล้วเราจะอยู่ยังไง เนาะ โอ้ย
อันดับแรกก็คือที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยสำคัญ
ต้องมาอันดับหนึ่ง
ที่อยู่อาศัยอันดับหนึ่ง
เขาไม่เคยลดเลยนะ ค่าน้ำค่าไฟไม่ลด
ไม่ลดหรอก
เก็บเต็มตลอด
ถ้าเราไม่มีจ่ายเขาก็คัดห้องออก ถูกไหมครับ
ใช่
ถูกครับ
โอ้ นี่แหละครับคือความปัญหาของ
งวดที่สอง งวดที่สามเนี่ย อันนี้รอบสามนะ รอบสามเนี่ย
ครับ
2,000 เนี่ย ให้มาเพื่ออะไรอ่ะ
เพื่ออะไร
แล้วพวกเราจะอยู่ยังไง
ค่าห้องยังไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ประชาชนจะตายอยู่แล้วครับ
ประชาชนครับ ฝากขอบคุณท่านที่บริหาร
ไม่ต้องบอกชื่อ
ท่านผู้บริหารนะครับ อย่ามาจับผิดผม เพราะว่าผมถ่ายทอดความรู้สึกของคนที่อยู่ในวงการครับ อยู่ในวงการ เพราะว่าพวกเราโดนอะไรมั่ง พวกเราโดนอะไรมั่ง ทำไมไม่มาจ่าย 2,000 หรือจ่ายเป็นเงินสด 5,000 เลย พวกผมจะได้ไปจ่ายกันเลย
ประเด็นเนี่ย
ครับ
ที่คนเดือดร้อนเนี่ยคือค่าเช่าบ้าน ค่ากิน ค่าอยู่เนี่ยไม่เกี่ยว เขาหากินได้
ครับ
ค่าเช่าบ้าน อันดับแรกเลยค่าเช่าบ้าน
ค่าเช่าบ้านอันดับแรกเลย
อันเนี้ยแหละ
ค่าเช่ารถคุณก็ต้องให้เขานะ คุณจ่ายค่าเช่าบ้านให้เขาได้
ค่าเช่ารถติดได้ครับ ค่าเช่ารถติดได้ แต่ค่าเช่าบ้านติดไม่ได้ ติดคุณหาที่อยู่ใหม่ครับ
ที่ใหม่
หาไม่ได้คุณต้องไปนอนข้างถนน
แน่นอน
อันนี้นะครับ ผมขอฝากไว้กับทีมงานของ ผมก็ไม่รู้ของใครครับ แต่ว่าให้ช่วยหน่อยได้ไหม เพราะว่าพวกเราแย่มากแล้ว
แย่มากแล้ว
แย่
เป็นสื่อกลางอย่างหนึ่งให้
ครับผม
เป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกหนึ่ง
ผมเป็นแค่กระบอกเสียงนะครับ ถ้าใครจะมาฟ้องร้องผม ไม่ต้องมาฟ้องหรอกครับ คุณฟ้องได้ ผมก็ไม่มีปัญญาไปสู้คุณ
อืม
แต่ว่าผมเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องแท็กซี่ พี่น้องที่อยู่ทำงานหรือเช่าตึก หรือว่าคนงานก่อสร้างทุกอย่างเนาะ
ใช่ใช่
ผมว่า
อาชีพอิสระ
เป็นกระบอก
อาชีพอิสระ
ครับ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอาชีพทุกอะไรเนี่ยตอนนี้เขากำลังจะอดตายแล้ว
อดตายแล้วอิสระจะอดตายแล้ว
เอา คุณพี่ครับ ขอฝากที่อยู่ที่ว่านักข่าวที่จะมาหาเราได้ไหม ที่ตรงจุดนี้
มาได้ มาได้ตลอด24 ชั่วโมง
มาได้อยู่
แล้วก็พร้อมจะให้ข้อมูลทุก 24 ชั่วโมงผมขับรถแท็กซี่อยู่อู่นี้นี่ประมาณสัก
ขอ ครับ ครับครับ
เกือบ20 ปีแล้ว
ครับ
20 ปีแล้ว
มีข้อมูลให้ทุกอย่าง
20 กว่าปีไม่ใช่เกือบ 20
ตอนนี้อู่เราอยู่
อืม
อู่เราอยู่ตรงไหนครับลูกพี่
เทียนทะเล16ครับเทียนทะเล
อู่ใครครับ
ไม่ใช่16
16ไม่ต้องบอกระบุโอ้มัน
ไม่ดี
ลำบากเทียนทะเล16เข้ามาปุ๊บเจอโค้งซ้ายมาไม่บังคับ
อู่เจว่าอู่เจจินเนาะเอาแค่นี้ก็พอครับ
มาจะเห็น
เพราะว่ามันจะ ถ้าอย่างนั้น ถือว่าเราจะปกปิดข้อมูล เราถือว่าเราเปิดเผยข้อมูลเนาะ
ถ้าคนจะช่วยช่วยคนขับดีกว่า
แล้วก็ขอให้นักข่าวของช่อง22ของ หลายๆช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง3ช่อง7หรือช่องไหนก็ช่างครับ ให้มาดูพวกเรามั่ง ถึงพวกเราจะไม่ติดโควิด หรือพวกเราจะแบบว่า มันเป็นสุ่มเสี่ยงเนาะ
ผมได้ยินข่าวมา วันนี้ ผมดูช่อง3สรยุทธ์ออกมาพูดบอกว่าอันนี้ผมไม่ได้ว่าพี่สรยุทธ์นะเขาบอกว่าแท็กซี่เนี่ย3
ครับผม
สัปดาห์เนี่ยตอนนี้เสียชีวิตไปเพราะ โควิด ที่ติดเชื้อโควิดนะ
อืม
11 คนไม่รู้จริงไม่จริงนะ
ครับ ครับ
อาชีพแท็กซี่เป็นอาชีพที่สุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงครับผม
แล้วก็
ถูกต้อง
สุ่มเสี่ยงทุก
3 สัปดาห์เนี่ยเสียชีวิตไป11 คน แต่ผมไม่รู้ว่า เขตไหนมั่งผมไม่รู้นะแต่
ครับ
เขาประเมินเขาพูดลอยๆมา
แต่
ไม่พูดลอยๆ
แต่วิธีการของพวกเราก็คือป้องกันตัวเองเนาะ
ป้องกันตัวเอง
ใส่หน้ากากแล้วก็ เวลาเรารับส่งผู้โดยสารเสร็จ แล้วก็เปิดกระจก แล้วก็ไล่ลมเนาะ
ไล่ลม
ไล่ลม เราก็ทำตามในส่วนที่ของเราเนาะ ฝากคุณ
แอลกอฮอล์ขวดเบ้อเริ่มเลยของผม
ครับผม ฝากคุณสรยุทธ์ ฝากคุณทั้ง
ฉีดทุกครั้ง ผู้โดยสารข่าวรถฉีดหมด
ผมก็ไม่
เป็นละอองฝอย
ไม่รู้ว่าข่าวสำนักไหนแน่มาครับ แต่ว่าให้มาดูแลพวกผมมั่ง ตอนนี้นะครับ
อยู่นอกรถ
แค่ลงทะเบียนอ่ะ พวกผมยังไม่มีปัญญาลงเลย
ลงทะเบียน
ไม่มีปัญญาลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าพวกเราก็อยู่แค่เนี้ย เขาบอกสุ่มเสี่ยง ครับผม
โอ้ ยาวเติบเลยเนี่ย
ไม่ แล้วฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องแท็กซี่ด้วยกันนะ เอา เดี๋ยวผมจะปิดคลิป เอาพูดนะครับ ป๋าก็ได้ ใครก็ได้ ไม่ เพราะว่าเราก็เป็นสื่อเล็กๆ ที่มีโทรศัพท์ตัวเดียวอ่ะ เออ เอาครับผม
พี่น้องแท็กซี่ครับ
ครับผม
มีแอลกอฮอล์ไว้ในรถ
ครับ
มันก็เป็นอย่างน้อยก็ 50%
ครับ
ผู้โดยสารลงรถปุ๊บ เราฉีด
ครับ
ฉีดพ่นๆ
ครับ
เชื้อมันก็หายไปประมาณ 50%
ครับ
ฉีดมือ ฉีดเราด้วย
ต่างคนต่างช่วยกันเนาะ
ต่างช่วยกัน
คนขึ้น เราก็รับไปส่งถึงจุดหมาย ส่งเสร็จปุ๊บ ผู้โดยสารลง เราก็มีแอลกอฮอล์ก็ฉีด ฉีด ฉีดพ่นๆ
แล้วเราทำวิธีการของเราทำให้ดีที่สุดแล้ว
แต่ถ้าเป็นข่าวเมื่อไหร่ล่ะว่าแท็กซี่เนี่ย
ป๋า
ติดเชื้อติดอะไรอะ
ป๋า เราทำวิธีการของเราแล้ว เราทำให้ดีที่สุดแล้ว
ให้ดีที่สุดแล้ว
แต่ว่าเราอยากให้รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อันนี้ไม่ต้องก้าวก่าย ไม่ต้องก้าวก่าย อันนี้
ไม่ เราขอร้องความเห็นใจเฉยๆ ว่าให้มาตรวจสอบดูแลได้ไหม เอา คุณพูดไป ผมตัดต่อไม่เป็นนะ ผมจ่ายคลิปตรงนะ เอา
ไลฟ์สด พูด ไลฟ์สดบ่
ครับ
เอาแค่นั้นละ
แค่นั้นละ พอละ
โอเคครับ ฝากขอบคุณนะ ฝากขอบคุณทีมงานทุกทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานของใครทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ นี่คือความรู้สึกของแท็กซี่
จะส่ง
ครับผม
ถึงบ่ถึงก็บ่ฮู้อีกเรื่องหนึ่ง
ถึงไม่ถึง ถ้าคุณไม่แชร์ ไม่กดซับสไครบ์ มันก็ไม่ไปครับ ผมก็ทำได้แค่นี้ ผมก็เป็นช่องเล็กๆ มีคนติดตามแค่ 170 คน ผมพูดแค่นี้
ยูทูบเหรอ
ครับผม